ก็คิดว่าเด็ก เขาจะชอบพวกรถ เห็นไหมรถอะไรล่ะรถ ดำรถอะไร ถ้าเด็กไปตลาดนัดอย่างนี้ก็ จะร้องให้แม่ซื้ออย่างนี้นะคะ ท่านก็คงคิดว่าเด็กเขาจะชอบรถ ก็เลยเอาพวกรถไฟมาแต่งนะคะ ต่อมาก็บอกว่าล้มเหลวอีก ครั้งสุดท้ายที่เห็นขณะนี้นะคะ ก็คือ เรื่องใบบัวใบโบก ท่านผู้แต่งก็คงคิดว่า รถมันไม่ได้ผล หรือเด็กจะชอบ สัตว์หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ช้างตัวใหญ่ๆมันน่าสนใจเขาอาจจะชอบอย่างนี้นะคะ ก็แต่งพวกใบบัวใบโบกพวกสัตว์อีกแล้ว ทีนี้ก็ คำว่าล้มเหลวมันก็ไม่หายไปนะคะ มันก็ยังคิดว่าล้มเหลวอยู่อีก ทีนี้ ที่จริงดิฉันก็ รู้มาแล้วว่า ท่านไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ตั้งแต่มารถไฟมานะคะ มันไม่น่าจะสละเยอะขนาดนี้นะคะ ดิฉันก็เลย แต่งเป็นขั้นบันไดนะคะ แบบที่ว่า อันหนึ่งก็ บทละ สระอย่างนี้นะคะไม่เยอะสระนะคะ บทที่สองอย่างนี้ พอเรียนสระหนึ่งได้แล้วก็เพิ่มมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งดิฉันจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ ยังไงนะ ดิฉันก็เลยเริ่มเขียนภาษาไทยป.1 โดยทำการแบบขั้นบันไดนะคะ ไปทีละสระ เรื่องภาษาไทยนี่อ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องฝึก จับใจความสำคัญนะคะ เด็กต้องอ่านออกและฝึกจับใจความสำคัญด้วย ดิฉัน เขียนขนาดนี้เขียนหลักสูตร ปฐมวัย2 3แล้วก็ คณิตศาสตร์ พวกป.1 นะคะพวกแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ดิฉันเขียน3วิชานี้เพราะว่าดิฉันคิดว่าเป็นหลัก สำคัญ ที่จะทำให้นักเรียน